ครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งช่วงครับถนนสองสี่ จากสี่แยกเมื่อกี้ครับสี่แยก สังขะสิไปปราสาทสิไปทาง นครราชสีมาครับ ตรงนี้ปริมาณน้ำลึกครับแล้วก็ไหลเชี่ยวพร้อม รถเก๋งบ่น่าจะ รถเก๋งเนี่ยอันตรายเลยครับเพราะว่านี่รถเก๋งคันข้างหน้าครับ ต่ำขนาดเลยครับ นี่นี่เห็นบ่ พี่น้องครับ เกือบถึงหน้าอกครับ ถึงเอวเลยครับ เป็นช่วงแอ่งกระทะ ออกจากสี่แยกสังขะจะหันหน้าไปทางโคราชครับ ทางปราสาท พี่น้องร้านค้าเพิ่น เก็บของกันมาไว้นี่ครับเกาะกลาง ครับเพิ่นกำลังขนของมาครับ น่าจะบ่ลดง่ายครับ เป็นกำลังใจครับ รถเก๋งรถเก๋งมาได้ครับรถเก๋ง โอ้โหมามาแรงขนาดเลย ตัวนี้มันไหลเข้าตัวอำเภอเนาะ ไหลลงมาตัวอำเภอเข้าตัวอำเภอเมื่อกี้นี่ โอ้ดีแม็กกันนั่น คือจอด จะขี่ได้บ่น่ะขี่ได้เด้เนาะ
ได้
แต่ว่าสิบ่กล้าออกมาว่าบ่รู้ว่าถนนมันอยู่ซื่อใด ครับ รถน่าจะเป็นรถเจ้าของปั๊มมันมั้งครับ จอดข้าไปเลยครับบ่ บ่รู้ว่าถนนมัน เชื่อมต่อกันตรงไหนเพราะน้ำมันเต็มหมดครับ บ่มีจุดสังเกตเลยว่าไอ้ร่อง ขอบถนนมันอยู่ตรงไหนครับ เพราะว่าเสาไฟนั่นน่าจะอยู่ ขอบแล้วครับ
นู่นเอาแค่รถเก๋งผลเหยียบมัน
รถสภาพบ่ดีก็บ่น่าจะ มาแล้วครับยานมันดับ ค่าน้ำ ตรงนี้อำเภอสังขะครับ รถบรรทุกผ่านได้ครับ รถกระบะก็ผ่านได้ โอ้เพิ่นเพิ่นเพิ่นเอาเพิ่นเอาตู้แช่ขึ้นหมด คืออันแช่น้ำแข็งน้ำอันโคก หน้าปั๊มปตทอำเภอสังขะครับเส้นสองสี่ ต่อเนื่องจากคลิปเมื่อกี้นี่ครับ ท่านผู้ใดหาบ่เห็นก็เข้าไปเบิ่งในโปรไฟล์นะครับ กดแชร์ไปเพื่อพี่น้องเป็นประโยชน์แก่ผู้เพิ่นสิมาทางนี้ครับ ใส่หม่องใส่ด่างพี่น้อง ฝั่งนี้สิไปอุบลครับ ฝั่งทาง รถของผมจะเอ่อแล่นอยู่นี่สิไปนครราชสีมาครับ ไปโคราช เมืองเพิ่นใหญ่ทางตู้แช่เอ็ด แล่นเร็วบ่ได้ครับเพราะว่าคลื่นน้ำมันจะไปกระทบ เข้าบ้านเพิ่นครับ เอาครับเป็นกำลังใจ ให้ผู้ที่บ้านน้ำท่วมครับ ติดตามคลิปต่อไปครับผม ทางเพิ่นใหญ่ทั้ง ตู้แช่ครับ เป็นกำลังใจครับ สวัสดีครับผม